นะคะอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งนะคะเดี๋ยวไลฟ์ไม่ทันค่ะ 1 นาที1 นาทีนะ insert ไปก่อน insert ไปก่อนนะ กดให้ด้วยนะ insert ไปก่อนนะ insert ไปก่อนเครื่องนะขอโทษค่ะ เจ๊งเจ๊ง
โอเค
โอเคค่ะถ่ายรูปก่อนนะ
เอาวันนี้ ไปนะ
โอเคค่ะ
เอาคุณเซ้งครับ ร่วมงานวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
วันนี้ใช่ไหมครับ จริงๆ วันนี้ดีใจมาก ๆ ครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง WeTV Away Small 2024 ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมได้มาในฐานะนักแสดงนำที่มีผลงานร่วมกับทาง WeTV Original ครับ ซึ่งจริง ๆ ครั้งนี้เนี่ยผมเหมือนได้รับโอกาสได้มาทำงานภายใต้สังกัดของ Headliner Thailand ครับ ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของ Tencent ครับผม
อันนี้เรื่องอะไรนะที่เราเปิดตัววันนี้
เรื่องวันนี้ใช่ไหมครับ เรื่องที่ผมได้มีโอกาสร่วมแสดงเป็น Knock Knock Boy ครับ เป็นบ้านหนุ่มโสดของพรเลิฟครับผม
ซีรีส์เราน่าสนใจยังไงบ้าง
ซีรีส์ใช่ไหมครับ จริงๆ ในตัวเรื่องเนี่ยครับก็เป็นตัวเรื่องของการที่หนุ่มโสดทั้ง 4 คนมาอยู่รวมกันภายในบ้านหนึ่งซึ่งทั้ง 4 คนเนี่ยครับก็จะมีช่วงการต่างของวัย ทั้งเป็นวัยที่กำลังหางานทำแล้วก็เป็นวัยเรียนครับผมแล้วก็จะได้เห็นภารกิจที่เราได้โชว์กันไปใน teaser ว่ามีภารกิจของการแอบรัก หรือว่าเป็นครั้งแรกของรุ่นน้องแล้วก็จะมี mission กันในเรื่องครับผม
เรียกว่าเป็นการประเดิมที่แบบสวยงามมากๆ
ประเดิม
สังกัดใหม่
เออ
ใช่ครับเป็นอีกช่องหนึ่งเลยที่ได้ลองแล้วก็เป็นอีก character ใหม่ที่ได้ลองเล่นเลยครับผม
คู่ต้องคู่กับใครคะเรื่องนี้
เรื่องนี้ได้คู่กับพี่เบสครับผมเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเลยครับ
อ่ะฝากแฟนๆติดตามหน่อยค่ะ
ครับผมอยากฝาก Knock Knock Boy ด้วยนะครับ บ้านหนุ่มโสดหมวกพร้อมเลิฟจะฉายกลางปีหน้าแล้วครับผมขอบคุณครับ
อ่ะเซ้งพี่ขออนุญาตถามถึงประเด็นเลยเนาะอ่ะเซ้งมีอะไรอยากจะพูดเพิ่มเติมหลังจากนี้อยากจะชี้แจงเพิ่มเติมหลังจากที่เกิดเรื่องไหมคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
จริงๆตั้งแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ผมได้มีการดำเนินการทั้งเรื่องของทางคดีความได้ปรึกษาทางด้านเรื่องของการกฎหมาย โดยที่ทางเราเนี่ยได้เรียกตัวของคนร้ายเนี่ยมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าด้วยความที่มีกฎหมายระหว่างประเทศที่ยังครอบคลุมอยู่นะตอนนี้ก็เลยมีการบินกลับประเทศไปณวันที่เราสอบปากคำเสร็จซึ่งณตอนนี้ครับอยู่ในเรื่องของการพูดคุยกับทางตำรวจแล้วก็ทางทนายเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศครับ
อย่างวันที่เกิดเรื่องวันนั้นสภาพจิตใจของเรามันขนาดไหนครับ
ณตอนนั้นแย่กันมากๆ แล้วก็เครียดกันมากๆทุกฝ่ายเลยครับทั้งสภาพจิตใจแล้วก็ความรู้สึกเอง แต่ว่าณตอนนี้ครับก็พยายามรักษาสภาพจิตใจแล้วก็โฟกัสกับงานที่เราได้รับ
อย่างตอนนี้ตัวของเซ้งเองดีขึ้นขนาดไหนแล้วคะเรื่องของสภาพจิตใจ
อย่างตัวของผมก็ไม่100%ครับผมยังไงก็ยัง move on อยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมโชคดีที่ได้กำลังใจจากทางพี่ๆเอง หรือว่าคนรอบตัวแล้วก็ครอบครัวของผมที่คอยให้กำลังใจผ่านจากเรื่องตรงนั้น
เราแบบว่าได้เข้าไปอ่านว่าคอมเมนต์ที่เขาพูดถึงอะไรบ้างไหมคะแบบรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆมีครับมีทั้งคอมเมนต์ของทางพี่ๆที่ทางคอมเมนต์มาหรือพี่ๆแฟนคลับเองก็ได้อ่านแล้วก็เจอมาตลอดผมรู้สึกว่า สำหรับผมผมรู้สึกว่าเป็นคอมเมนต์ที่แย่มากแย่ในระดับหนึ่งเลยแล้วผมรู้สึกว่าในฐานะคนคนหนึ่งไม่ควรมีใครต้องมาเจอหรือต้องมา พบเจอเรื่องแบบนี้ครับผม ในสำหรับมนุษย์คนหนึ่ง
มันก็มีบางคอมเมนต์ที่มันรุนแรงเนี่ยค่ะ ตัวเซ้งเองอยากจะจัดการกับเรื่องของคอมเมนต์ที่มันรุนแรงยังไงบ้างครับ
จริงๆทางตัวคอมเมนต์เองใช่ไหมครับถ้า การกระแสหรือการโจมตีทั้งหมดนะครับมันมาลงที่ผมหรือมาจบที่ผมคนเดียวผมรู้สึกว่าผมโอเคผมรับไหวแต่ณตอนนี้ครับที่ปัจจุบันมันเกิดขึ้นคือมันไปถึงคนรอบข้างและคนรอบตัวผมเลยครับผมเลยก็ได้มีการพูดคุยกับทางทนายแล้วก็ทางตำรวจอยู่ในเรื่องของการ พิจารณาการยื่นฟ้องเหมือนกันครับพี่
อืมก็
อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะบอกว่ามันกระทบความสัมพันธ์เราไหมคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับจริงๆตั้งแต่เกิดเรื่องอย่างที่ได้บอกไปเลยครับว่าเครียดกันมากๆและรวมถึงความรู้สึกก็พยายามรักษาสภาพจิตใจแล้วก็พยายามโฟกัสกับงานที่เราทำเนี่ยแหละครับ
จริงๆแล้วเราแบบว่าฟื้นฟูจิตใจยังไงบ้างคะเพราะตอนนั้นน่าจะหนักมากอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเคลียร์สัมพันธ์
จริงๆสภาพจิตใจที่เราได้รับการฟื้นฟูใช่ไหมครับก็มีการเรื่องของคนรอบข้างที่ผมบอกเลยว่าเป็นส่วนหลักทั้งพี่ๆแฟนคลับเองที่คอยส่งกำลังใจมาให้เสมอๆแล้วก็รวมถึงครอบครัวคนรอบตัวที่เข้าใจในปัญหาและคอยให้กำลังใจจนผ่านเรื่องนี้มาได้ครับ
ในด้านความสัมพันธ์ของเรากับฟรีนในตอนนี้มันยังไงบ้าง
ในเรื่องของความสัมพันธ์ใช่ไหมครับผม อย่างที่ผมได้แจ้งไปเลยครับว่าณตอนแรกที่เกิดเรื่องเรามีอาการเครียดกันมากๆและตอนนี้ครับเราก็ได้โฟกัสกับงานที่เราได้รับกันอยู่แล้วก็ที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้เลย
ให้กำลังใจเขายังไงบ้างครับ เราให้กำลังใจกันและกันยังไงบ้างครับ
กันและกันยังไงบ้าง
ให้กำลังใจจริงๆก็คอยให้กำลังใจกันเสมอครับผมแล้วก็รวมถึงพี่ๆแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจเราเข้ามาเรารู้สึกว่า ทุกๆปัญหาครับมันต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึกเหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับว่าณตอนนี้เรามีโอกาสอยู่ณตอนนี้แล้วก็ณขณะนี้ที่ได้รับโอกาสจากทางพี่ผู้ใหญ่หรืองานต่างๆที่เข้ามาเรารู้สึกว่าเรายังอยากโฟกัสแล้วก็ยังอยากพัฒนาตัวเองสำหรับงานที่เราได้รับอยู่ตอนนี้ครับก็เลย โฟกัสไปที่การทำงานเป็นหลักเลยครับ
แต่จริงๆในส่วนของความสัมพันธ์ของเรากับฟรีนนี่คือยังเป็นยังไงบ้างเอ่ยตอนนี้
จริงๆก็ เราได้จริงๆพูดคุยกันเรื่องของคดีความเป็นหลักเลยครับผมและในส่วนของการทำงานส่วนความสัมพันธ์เราโฟกัสไปที่การทำงานเป็นหลักแล้วก็ไม่ได้อัปเดตหรือพัฒนาอะไรเลยครับผม
แสดงว่าความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ก็คือยังไม่ชัดเจน หรือชัดเจนแต่ยังเตือนไม่ครับ
ความสัมพันธ์ใช่ไหมครับผม
อืม
ถ้าถามว่าชัดเจนผมคิดว่าหลังจากที่เกิดเรื่องมาเราได้กลับมานั่งทบทวนแล้วก็ได้กลับมาพูดคุยกันถึงผลกระทบต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปเลยครับว่าเราทั้งสองคนได้โฟกัสไปที่การทำงานเป็นหลักแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เราไม่ได้มีการพูดถึงหรือไปจัดการกับตรงนั้นครับพี่
อืม อืม พอมันเกิดเรื่องมันเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่เราทำให้เราต้องย้ายสังกัดมาเป็นสังกัดใหม่ออกจากสังกัด
จริงๆที่ย้ายสังกัดใช่ไหมครับผมจริงๆผมต้องขอบคุณโอกาสที่เข้ามาแล้วก็ทางพี่ผู้ใหญ่พี่ผู้จัดการที่คุยกับทาง
อืม
WeTV ให้เบื้องต้นกับทาง Headliner ตั้งแต่แรกครับผมว่ามีจังหวะและโอกาสของงานที่เข้ามาพอดีดังนั้นก็เลยคิดว่าเป็นอีกจังหวะหนึ่งเหมือนกันที่เราจะได้พัฒนาตัวเองก็เลยย้ายเข้ามาให้ทางพี่ Headliner คอยดูแลเนี่ยแหละครับ
อืมเป็นการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ของทางต้นสังกัดเดิมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาครับจริงๆออกมาด้วยความเรียบร้อยและปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยครับณตรงนี้ก็คือมีโอกาสเข้ามาแล้วเราพยายามเต็มที่กับโอกาสที่ได้รับครับ
เรื่องข่าวไม่ได้มีส่วน
เรื่องข่าวไม่มีส่วนเลยครับ
อืมอ่ะครั้งนี้มันได้ให้บทเรียนอะไรกับตัวเซ้งบ้างครับ
ครั้งนี้ใช่ไหมครับผม รู้สึกว่าเป็น เป็นการที่ทำให้เราได้มองมุมโลกที่กว้างขึ้นกว่าเดิมครับเรารู้สึกว่าการกระทำที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างที่ผมบอกไปผมรู้สึกว่ากลับกลายเป็นผลลัพธ์ที่ผมได้รับกลายเป็นว่าทั้งสังคมทุกคนมองผมไปในหลากหลายรูปแบบทั้งๆที่บางรูปแบบมันอาจจะไม่ใช่ผมเลยแล้วก็ ผมอยากจะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคนที่คอยอยู่ข้างๆแล้วก็ยัง support ผมในตัวของผลงานอยู่ครับผม
อืม
แล้วก็ณต่อจากนี้ผมก็ยังเต็มที่แล้วก็พยายามพิสูจน์ตัวเองผ่านผลงานว่าผมก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ยังทุ่มเทและยังรักในผลงานของผมอยากให้ทุกคนหรือแฟนๆทุกคนนะครับผมรอชมผลงานที่เราพยายามพิสูจน์หรือทุ่มเททำออกมาเนี่ยแหละครับ
ตอนนี้เราแบบเราใช้ชีวิตแบบว่าระแวงหรืออะไรบ้างไหมคะ
แต่เซ้ง
ระแวงไหมผมว่าเราก็พยายาม มันอาจจะไม่สามารถลืมได้100%แต่เรารู้สึกว่าเราพยายามก้าวผ่านมันมาเพราะว่าสุดท้ายแล้วยังมีงานที่เราต้องทำโอกาสที่เข้ามาเราพยายามโฟกัสกับสิ่งที่เราได้รับด้วยครับ
เซ้งอยากจะพูดอะไรกับคนที่ยังไม่เข้าใจในตัวเซ้งไหมคะหลังจากที่เซ้ง
ก็ผมอยากขอโอกาสในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่ผมยังทุ่มเทและรักในงานที่ผมทำอยากขอให้เปิดใจและลองรับชมผลงานที่ผมกำลังจะทำต่อจากนี้ไปแล้วก็อยากให้ลองเปิดใจรับฟังแล้วก็ลองดูผลงานของผมดูครับ
เราพร้อมลุยเต็มที่แล้วนะตอนนี้คือ
ณตอนนี้ผมพร้อมลุยเต็มที่แล้วครับเพราะว่าโอกาสที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เรารักและเรายังมั่นใจเสมอว่าเรายังอยากพัฒนาตัวเองกับทางที่เรารักและในสายงานนักแสดงครับผม
อืมเห็นเมื่อกี้ว่าจับตัวคนร้ายได้แล้วตอนนี้ดำเนินขั้น
ใช่ครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปว่าจริงๆเราได้มีการสอบปากคำคนร้ายณวันที่เราทราบแต่ด้วยความที่หลักฐานเราไม่พอแล้วเป็นชาวต่างชาติดังนั้นเราเลยติดทั้งเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศครับณตอนนี้ก็เลยได้มีการปรึกษาทางทนายกับทางตำรวจเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศในการตามตัวครับผม
โอเคครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
<laughs>